ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ ขอบคุณนะครับที่ตลอดทั้งเดือนนะครับ ขอบคุณในการกดแชร์นะครับ กดไลค์นะครับ ขอบคุณเป็นอย่างสูงเลยนะครับ วันนี้มาติดตามช่างใหญ่ครับ วันนี้ทำอะไรเนาะนะครับ วันนี้ มาทำการ รื้อนะครับหรือเตียง แล้วก็ยิง ในส่วนพื้นด้านบนใหม่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ เศษที่รื้อนะครับ
ตัวนี้เตียงเก่าเพิ่นม้างออกให้เนาะ
วัสดุที่เป็นพื้นด้านบนนะครับ
เป็นไม้ไผ่
ก็จะเป็นไม้ไผ่นะครับ ไม้ไผ่
พื้นเป็นไม้ไผ่
ที่เราทำการรื้อแล้วนะครับ เป็นกองเป็นกองเลยนะครับ นี่เศษนะครับ เศษจากไม้ไผ่ด้านบนนะครับ ตัวท็อปของเตียงนะครับ ก็จะทำการ เปลี่ยน ตัวท็อปด้านบนใหม่นะครับ แผ่น นั่งใหม่นะครับ ด้านบน นั่ง ปีใหม่นะครับต้อนรับปีใหม่นะครับ ขอบคุณนะครับ ท่านลูกค้านะครับ ท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ครับผลงานของ สอไม้การช่าง by ช่างใหญ่นะครับ ก็ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมครับ ทำการลงสีนะครับ เปลี่ยนพื้นท็อปด้านบนของเตียงนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณทุกการกดไลค์กดแชร์นะครับ ทุกกำลังใจนะครับ หลังไมค์ก็ดี หน้าไมค์ก็ดีนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับ